ฮัลโหล lifestyle by somsa ส้มซ่าจะมาแต่งขา LEVI ให้ เข้ารูปร่าง shape นะคะ เขาทำมาโซนไซส์ยุโรปแต่ว่าทีนี้ไซส์เอเชียต้องดัดแปลงใส่อะค่ะ ขาใหญ่และพองนะคะ และสั้นตัดขาแล้วค่ะ มาค่ะ วันนี้แก้ไข LEVI 2ตัวนะคะ ใช้ด้ายยีนนะคะ ด้ายต้องเป็นด้ายของยีนเท่านั้นนะคะ จะเป็นเส้นใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ช่างจ้าได้วัดแล้วนะคะ ขั้นตอน ช่างจ้าจะเอาเข้านิ้วหนึ่งข้างละนิ้ว เอาลูกค้า
น้าเก่งครับ
ที่ตัววันนั้นใช่ไหม
อืม ไม่รู้วันมืดกับมืด
เปล่าแล้วพี่เอาไว้ไหนเลย
ไม่ครับ
70 บาท จะโอนเหรอ
ได้ครับ
ฮะ โอเค thank you 70 บาทค่ะ ถ้ามีอะไรมา service อีกนะ
หมดแล้วครับ
จ้า ของออมสินหรือของอะไร
ออมสินออมสิน
ครับ thank you นะ แล้วมาอีกนะ
ครับครับ
เอาขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ขาเรียวเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ ป้ายของเขาต้องอยู่นะคะ LEVI ต้องอยู่นะคะ อยู่ที่เดิมป้าย LEVI ถ้าแล้วทีนี้ เราจะแกะออกนะคะ เมื่อกี้เราเอาเข้าตามจำนวนที่เรามาร์กแล้ว เนี่ยค่ะ จะเอาขึ้นมาถึงไอ้นี่เลยนะคะ ลักษณะพองใหญ่นะคะ ขา นี่ต้องเย็บติดที่เดิมนะคะ ถ้าต้นขาใหญ่ก็ไม่ต้องนะคะ อันนี้ลักษณะเรียวเล็กนะคะ เอวได้ เอาขึ้นมาตรงตีนกระเป๋าเลยนะคะ อันนี้ช่างซ่าเอาเข้าข้างละนิ้วละนิ้วขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ ตรงนี้เราเลาะตะเข็บออกใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเอาขึ้นมาตรงตีนกระเป๋าให้เราล็อกค่ะ เราเอาขึ้นมาระดับไหน เมื่อกี้ช่างชาเลาะ เอาขึ้นมา เพราะว่าเขาเป็นคนไซส์เล็กค่ะ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ล้มตะเข็บค่ะ เพราะว่าเราเอามาขึ้นตรงตีนกระเป๋าอะค่ะ ล็อกตีนกระเป๋าตรงที่ล็อกไม่ให้มันพองอะค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าเยอะไปนะคะ เราต้องไปโพ้งริมออกค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ถ้ามันเยอะไปที่เราเอาเข้าให้เราเหลือประมาณข้างละนิ้วนะคะ เหลือตะเข็บไว้ที่เหลือเราตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าเราเอาเข้าเยอะขาใหญ่ไปค่ะ เนี่ยต้องโค้งริมคืนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บขาเลยนะคะ แล้วอย่าลืมเย็บป้ายนี้คืนนะคะ ป้าย LEVI เขาต้องคืนนะคะ วิธีเย็บนะคะ ตามตะเข็บเดิมเลยนะคะ ยีนเขาขาเล็กนะคะ นี่ หลังจากเราไปเอาขาเข้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ แบนตะเข็บนะคะ แบนตะเข็บเนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เย็บฝั่งนี้นะคะ เย็บตะเข็บก่อนคือฝั่งนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะมา ติดป้ายนี่ของเราคืนนะคะ เมื่อกี้ LEVI บึ๊บนี่ เนี่ยค่ะ ติดป้ายคืน นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ตัวหนึ่ง เนี่ยนะคะ ยากไหมล่ะคะ ไม่ยากเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เราเลาะขึ้นมาต้องลบนะคะ ลบตะเข็บ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเราเอาไล่ที่ปลายขาขึ้นไปยาวตลอดเลยนะคะ เนี่ย อย่าเอาเวลาเอาเข้าลูกค้าชอบเอาเข้า ถ้าพูดถึงนะ อันนี้คือผู้หญิงเขาจะต้นขาใหญ่เราจะไม่แตะค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายขาเรียวนะคะ ให้นิ้วหนึ่งก็นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งให้เขาเลยนะคะ แล้วก็แกะตรงนี้ออกหน่อยนึงนะคะ เพื่อเอาเนี้ยขึ้นไปแหลมๆนะคะ แล้วก็เวลาเสร็จก็มาลบนะคะ แล้วก็ ป้ายเขาต้องคืนนะคะ อย่าทิ้งของเขานะคะ ป้าย LEVI ที่ช่างซ่า ติดให้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ